สวัสดีผู้มีบุญทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่พุทธรัตนพยากรณ์ คำทำนายนี้ใช้หลักโหราศาสตร์แบบไทย ผสมตะวันตก วิเคราะห์แนวโน้มชีวิตด้านการงานการเงินความรัก และเรื่องสำคัญที่ควรระวัง และควรทำอย่างไรในแต่ละราศีขอให้รับชมแบบใช้สติ และใช้เป็นแนวทางวางแผนชีวิตนะครับ ราศีเมษผู้ที่เกิด 13 เมษายน ถึง 13 พฤษภาคม คำทำนายประจำวันที่ 9 กุมภาพันธ์ ถึง 15 กุมภาพันธ์ 2569 ภาพรวม สัปดาห์เปลี่ยนพลังงานหลายอย่างเริ่มเข้าที่การงาน มีความก้าวหน้าได้ผู้ใหญ่ สนับสนุนการเงิน รายรับดีแต่มีรายจ่ายเฉียบพลันเกี่ยวกับครอบครัวความรักคนโสดมีคนเข้ามาทักทำความรู้สึกหวั่นไหวคนมีคู่ให้คุยกันมากขึ้นสุขภาพ ปวดศีรษะไมเกรนข้อควรระวัง อารมณ์หงุดหงิดง่ายควรทำอย่างไร ทำบุญแสงสว่างหรือไหว้พระประจำวันอาทิตย์ ดวงงานเงิน ขอให้ทุกท่านใช้สติความสงบและความดีเป็นเครื่องนำทางหากถูกใจ ฝากกดติดตามพุทธรัตนพยากรณ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับแล้วพบกันใหม่ สัปดาห์หน้าสาธุ